สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันทางช่อง ราวรรณ์ ฟันหวยคือเก่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดก็มีหวยฮานอย วี ไอ พี ของเชฟต้นคนเชียงใหม่มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ในงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกสามค่ะ พ่อแม่พี่น้องกับมาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ ยิบเก็บทับศูนย์เก้าหกสามรูดแปดรองหนึ่ง ชุดตัวเลขก็มีแปดห้าแปดเก้า แปดศูนย์หนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็มีชุดสามตัว ชุดสามตัวก็มีสี่แปดห้าหกหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็คือของเชฟต้นเนาะค่ะ มาเบิ้งใบที่สองกันต่อเลยค่ะ เชฟต้นคนเชียงใหม่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ใบที่สองเนาะค่ะ ยิบเก็บ ทับศูนย์เก้าทับหกสามรูดหนึ่งรองสาม ตัวกันเนาะค่ะก็คือศูนย์สี่ ชุดตัวเลขก็มีหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปด สามเก้าสามแปดสามสองสามเจ็ด แล้วก็มีชุดสามตัวเนาะค่ะ ชุดสามตัวก็มีหนึ่งสามเก้า ศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามเก้าอันนี้ก็คือของ เชฟต้นคนเชียงใหม่อีกใบเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบใบใดก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเชฟต้นคนเชียงใหม่เนาะค่ะที่แบ่งปัน ฟรีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง ราวรรณ์ฟันหวยในเด้อค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ